สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบปพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ติดตามกันต่อค่ะพี่น้องค่ะคดีเด็ดคดีดังคดีที่เป็นกระแส แต่คราวนี้มาดามหน่อยเอามาเล่าสู่ฟังคร่าวๆว่าได้ยินข่าวว่าค่ะพี่น้องค่ะได้ยินข่าวว่าคุณอัจฉริยะเขาจะมีการจัดต่อจัดต่อกรณีคือไปทำแจ้งความเท็จนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไปฟ้องในกรณีแจ้งความเท็จของนางฟ้าอย่างที่ว่า คือเรื่องของเรื่องก็อย่างที่บอกว่า กรณีป้าแตนเราก็ยกยกขึ้นมาเลยละค่ะพี่น้องคะพูดชัดเจนว่าป้าแตน ไปแจ้งความที่สพอกกตูมกรณีที่มี fc แอบอ้างเอาบัญชีตัวเองไปเปิดก็คือสมพรหลาโพเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไปเปิดบัญชีรับบริจาค แต่พอเรื่องแดงขึ้นมาป้าแตนก็เลยบอกว่าป้าแตนไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไร ก็เลยไปแจ้งความเอาผิด fc คนนั้น แต่มาดามหน่อยมองว่าแจ้งเพื่ออะไร อันนี้มาดามหน่อยสงสัยก่อนแล้วกันค่ะพี่น้องคะแจ้งเพื่ออะไร แจ้งเพื่ออะไรเพื่อ protect ตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งละบัญชีมันก็เป็นบัญชีของตัวเองเป็นชื่อสมพรหลาโพแต่โอเคนะ คนอื่นอาจจะบอกว่ามันมีหลายชื่อหรือเปล่าแต่มาดามหน่อยมองว่ามันก็คือป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าสมพรหลาโพนี่ก็คือเป็นป้าแตนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คือพอเรื่องมันแดงขึ้นมาป้าแตนก็เลยแก้เผ็ดแก้เผ็ดนี่อาจจะฟังทนายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไอ้ทนายนี่ก็เป็นผู้รู้กฎหมายแต่ก็ เขาเรียกอะไร ไม่ไม่รู้อิโนอิเนแล้วไปคงจะไปแนะนำป้าแตนเพราะว่าแตนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือได้พูดคุยกับทนายไปแล้ว แล้วก็ไปแจ้งความนี่ก็คือคงจะเป็นการแนะนำจากทนายนี่แหละค่ะคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องมาดามหน่อยเล่าอย่างนี้สั้นๆ กรณีที่บัญชีตัวเอง ถ้าตัวเองไม่ให้ใครแล้วใครจะเอาไปได้อย่างไร อาจจะเป็นคนใกล้ตัวใกล้ชิดญาติพี่น้องหรือใคร แต่มันก็เป็นการยินยอมจากตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าบอกว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเอ๊ะทำไมไม่ปิดบัญชีก่อนนั้นนั้นบอกว่าไม่มีการรับบริจาค แต่พอเรื่องมันแดงขึ้นมามีคนไปเช็คมีคนรู้แล้วก็มีคน โอนเข้าไปแล้วบัญชีก็ยังเดินอยู่บัญชียังไม่โดนปิดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ก็คงจะเป็นประมาณว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นมาโซเชียลกระพือฮือหืมแล้วก็คงจะไปปรึกษาทนายทนายบ้าบอนั่นก็เป็นประมาณว่าไม่ฟังอีโหนอีเนไม่ฟังไม่ดูตามาตาเรือก็คงแนะนำบอกว่าไปแจ้งความเลยอะไรยังไงก็คือไม่ฟังมันต้องฟังจากข้อความเป็นจริงมันต้องคิดไปตามเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ของจริงมันจะเป็นแบบไหนเช่นบัญชีใครก็ตามที่มีบัญชีถ้าสมมุติว่าเขาเอาไปคนเอาไปก็ไม่ผิดหรอกแต่คนให้เนี่ยเราก็ต้องมองดูว่าคนให้เนี่ยให้ไปจากอะไรเอาไปจากใครเอาจากญาติพี่น้องให้คนใกล้ชิดให้หรือเปล่าถึงมีบัญชีเป็นของตัวเองเพราะว่าป้าแตนยืนยันว่าชื่อนี้บัญชีนี้เลขที่นี้เป็นของป้าแตนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขาแต่มาดามหน่อยมองอย่างนี้ว่าไปไป ฟังคำ แนะนำจากทนายบ้าบออะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วไปบอกว่าให้ไปแจ้งความแจ้งความทำไมแจ้งความเพราะอะไรแจ้งความนี่ก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าไปแจ้งความบอกว่าเอาผิด fc เงินมันก็เข้าตัวเองโอเคอย่างที่บอกว่านายกเอาบัญชีไปเปิดชื่อของนายกแต่เขียนใต้คลิปว่าโอเคเงินทั้งหมดที่โอนมานี่ก็คือต้องการช่วยป้าแตนลุงพลอันนั้นคือนายกผิดอย่างที่ว่าเพราะว่าโอเคป้าแตนไม่ไม่ได้รับอนุญาตจากเขาก่อนนั่นใช่แต่นี่คือเป็นชื่อเป็นนามสกุลเป็นเลขที่บัญชีของตัวเองยืนยันว่าเป็นของตัวเองเป็นของป้าแตนแท้ๆเราจะไปแจ้งความเอาผิดอะไรยังไงมันก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าเอาบัญชีให้ใครใครไปเอาอะไรยังไงหรือเปล่าแต่จะมาแก้เผ็ดโดยการที่เอา แก้ผ้าเอาหน้ารอดหรือเปล่าเราไม่รู้ไปบอกว่าไปแก้ไปแจ้งไปแจ้งค่ะพี่น้องคะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของอัจฉริยะจัดต่ออย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะคุณอัดเขาบอกว่าเขาจะไปแจ้งความวันสองวันนี้แหละค่ะพี่น้องคะบอกว่าจะไปแจ้งความ นางฟ้าคนนี้จะบอกว่าไปแจ้งความนางฟ้าป้าแตนนั่นแหละค่ะไม่ต้องไปเอ่ยอะไรให้มันพิสดารก็คือไปบอกว่าไปแจ้งความนางฟ้าว่าให้การเท็จไปแจ้งความเท็จอย่างที่ว่าก็คือไปแจ้งกลับนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไปแจ้งเท็จเขาก็ต้องมีข้อมูลอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะแจ้งความเท็จมันใช่แน่นอนใช่แน่นอนก็คือเรารู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าเราให้ใครหรือเปล่าคนใกล้ชิดเอาไปหรือเปล่าเขาไม่ขอเขาไม่พูดเขาไม่บอกเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ไปแค่ฟังทนายบ้าบอคอแตกแล้วก็ไปแจ้งความเพื่อโปรเทคตัวเองมันไม่น่าจะใช่อันนี้มาดามหน่อยหยิบยกมาค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการบัญชีไปเปิดเปิดบอกว่าเป็นบัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์อย่างที่ว่าเป็นชื่อสมพรหลับโพภาษาอังกฤษค่ะพี่น้องค่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูแต่คิดว่าทุกคนคงจะตามข่าวอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะสมพรหลับโพเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใต้ใต้บัญชีที่เขาเอาไปเผยแพร่ในคลิปนั้นในในเพจนั้นเขาบอกว่าเป็นบัญชีบาทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือต้องการที่จะให้ชาวบ้านชาวช่องโอนบารมีพ้นทุกข์นั่นแหละค่ะคือคืออยากให้ช่วยเรื่อง ต่างๆในพ้นทุกข์เพราะว่าคนที่เขาอินคนที่เขายังรักยังชื่นยังชอบลุงพลป้าแตนอยู่มันก็มีอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะการที่เอาบัญชีไปการที่โอนเข้าเงินมันก็โอนเข้าบัญชีของป้าแตนอยู่แล้วถือว่าไม่ผิดคนเอาไปก็ไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่มันผิดอยู่ที่ว่าป้าแตนไปแจ้งความทำไมนั่นแหละคือที่มาที่ไปเป็นเพราะว่าไปทำไปฟังมาดามหน่อยคิดอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือคิดส่วนตัวไปฟังทนายบ้าบอนั่นน่ะที่ไม่ฟังเห็นไปดูตาม้าตาเรือแล้วไปบอกเขาบอกว่าโอเคไปแจ้งความโปรเทคตัวเองเลยนั่นน่ะการที่ป้าแตนไปออกไปอาจจะไปอธิบายให้เขาฟังว่าเออฉันไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยนะฉันเอาบัญชีฉันไม่เคยเอาบัญชีให้ใครอะไรยังไงแต่คนนี้เหมือนที่ลุงพลบอกว่าเขาคิดร้ายหรือเปล่าคิดร้ายยังไงคิดร้ายยังไงเพราะว่ามันเป็นบัญชีของป้าแตนมีการโอนโอเคถึงป้าแตนจะบอกว่ามีการโอนเข้ามาถ้าใครมีสลิปก็เอามาจะโอนคืนมันไม่ใช่ประเด็นนั้นมันประเด็นอยู่ที่ว่าก่อนที่จะไปเขาต้องมีการขออนุญาตอยู่แล้วล่ะหรือว่าเขาเอามาจากญาติพี่น้องอะไรยังมันต้องสืบเสาะหาตัวเองมันไม่ใช่ไปโยนความผิดว่าเออไปแจ้งความเพื่อที่เอาผิดเพื่อ เอาผิด fc ที่เอาบัญชีไปลงแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่า protect ตัวเองแบบแบบมั่วๆแบบแบบคิดตื้นๆนะคะพี่น้องคะไม่ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดตามว่าเอ๊ะบัญชีตัวเองแล้วคนอื่นเอาไปได้ยังไงไม่มีการบอกไม่มีการสมรู้ร่วมคิดที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือมาดามหน่อยฟันธงว่าไปฟังทนายบ้าบอคอแตกแล้วนะคือคือทนายก็คือก็ต้องดูตาม้าตาเรือหน่อยว่ามันมันที่จะไปแจ้งความนี่ก็ก็รอดูค่ะพี่น้องคะคุณอัจฉริยะบอกว่าจะไปแจ้งความเหตุการณ์นี้คือเป็นการแจ้งความเท็จนั่นแหละค่ะคือเรารอดูมาดามเห็นด้วยเห็นด้วยในกรณีนี้กรณีถ้าคุณอัจเขาจะไปแจ้งความบอกว่าป้าแตนแจ้งความเท็จแต่คุณอัจฉริยะเขาไม่ได้บอกว่าป้าแตนหรอกเขาบอกว่า นางฟ้าแจ้งความเท็จเขาจะไปแจ้งกลับนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเห็นด้วยแหละค่ะพี่น้องอันนี้เราก็เราดูการหยิบยกมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่าเราติดตามดูว่าสิ่งที่ระหว่างแจ้งความเท็จระหว่างคนนี้คนนี้อะไรจะจะเป็นอะไรยังไงทนายก็ทนายเถอะทนายผู้รู้กฎหมายนั่นแหละเป็นคนพาทำเสียค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยยืนยันอย่างนี้โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ